ซอแซซอแซขอท่าเดินแบบซอแซหน่อยครับ
เอาวะกางกางเกงมวย
นักมวยมุมน้ำเงิน
ฮะ
เขาพก เขาชื่อหม่ำโคราชอะทุกคนมองหาหม่ำในตัวเขาหน่อย
ตั้งการ์ดมองที่กล้องตรงกลางครับ ถ่ายรูปครับมาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight ออนทัวร์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยท่านชาทิพย์และสสไพลิกมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหม่ำโคราชครับ
หม่ำโคราชมาจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
มาเพื่อรายการนี้หรือว่าทำงานอยู่นี่
ได้แฟนที่นี่ครับ
อ่าได้เมียนี่ ชื่อหม่ำหม่ำแปลว่าอะไรครับ เอาหม่ำแปลแปลว่ากินข้าวนะไม่ใช่หมกหม่ำนะโอ
มกหม่ำเบ้าหมกหม่ำ
อ่า
เคขวามือชื่ออะไรครับ
เอ็กโซแซครับ
เอ็กโซแซมีความหมายไหมครับ เป็นชื่อเกี่ยวกับเอ่อกลุ่ม
ขี้เมาครับ
กลุ่มที่เมามาจากจังมาจากที่ไหนครับ
สรุปบาท
สลกบาทจังหวัดพิจิตร
กำแพง
กำแพงเพชร
มาจากพิจิตรได้ไง
โอเคฮะมาเจอในกติกา
เลยโยนเลย
มวยไทยครับผม
มวยไทยหนึ่งยกสามนาทีนะครับผมไม่ใช้ศอกนะ
อ่าดวงเกงด้วยนะ
ไม่ใช้ศอกนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่โจมตีท้ายทอย
ดวงเกงด้วย
ต่ำกว่าน้ำหนักห้ามตี
กางเกงแดงก็ไม่ ไม่น้อยหน้า
อ่าระวังอ่าแนวกระดูกสันหลังด้วยนะครับแปะข้ามุมครับ
โอเคฮะดูกางเกงด้วยดูกางเกงด้วย
คุณอย่าดูถูกกางเกงไฟแดงผม
เออไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณเจอหม่ำโคราช
ไม่
หม่ำ
เซฟแมนดูด้วยนะครับ
ยอมเหมือนกัน
เฮ้ย นี่มันเจ้ามัมนี่หว่า
อย่าไปยอมอย่าไปยอม ของแท้ให้รู้
ของแบบนี้
ไอ้นี่
ว่าสลกหมากกำแพงเพชรเป็นยังไง
มันดูที่ภายนอกไม่ได้
ไอ้เจ้านี่เคยมาลงนัวผมอยู่นะเนี่ยไอ้น้องไอ้น้องมัม
มา
ดูแล้วเป็นมวยทั้งคู่ครับผมเฮ้ย
เอาว่าซ้อมมาดิซ้อมมาดิ
ดูยืนมวยรู้เลยอ่ะ
โอ้ยมีเชิง มีเชิง
เอ้
โอ้ยโอ้ย
ย ฝากไปก่อนฝากไปก่อน
เฮ้ย เป็นมวยทั้งคู่คู่นี้
เอ้
โอ้ย
ยมาดิมาดิจัดเลย
แน่ กันคอว่ะ
โอ้ย
พอไปทีฮะ ของดีโคราช
เฮ้ยฝากเลย
อ่า
ของดีกำแพงเพชร
อ่า
ของดีกำแพงเพชรฝากไปอย่าให้เสียอาชีพเยอะเร็วเอ้ยมาดิมาดิ
อ่า อ่าหมกหม่ำโคราช
เป็นมวยทั้งคู่ครับคู่นี้
เอ้ยเอ้ยสั่งสอนสั่งสอน
โอ้ย
หลุดแล้วมีแก้
เอาแล้วครับคู่นี้ใครจะเข้าวินครับ
การขอการขอปัก
กางเกงแดงฮะเข้าวินแล้วครับตอนนี้ เอ๊ะดึงด้วยดึงออกมาด้วยไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยออกมาเลยหนึ่งสองคุ้มตรง
โอ้
เอ้
ย
ยเป็นไงเป็นไง
โอ้ยคู่นี้มันคู่นี้มันโอ้
เฮ้ย สั่งเอ้ยสั่งแล้วได้ผลสั่งได้ดังใจเป็นไงอะ
ย
แดงมีลูกเก๋าครับผมเฮ้ยเทในวรจักรเนี่ย
เออ
ไงเป็นไงหนึ่งสองคุ้มตรงได้ผลเลยออกไปอัดหมุนตรงเตะ
เน่กูก็ลีลาก็มีเหมือนกันอ่ามาดิกำแพงเพชรเอ้
โอ้ย
เป็นไง
ย
ของฝากกำแพงเพชรด้ว
ลุกลุกลุกอยู่ยังลุกอยู่ ไม่มีอะไร
ย
จัดจ้าน
ไม่มี
เอาดิ
ครับผม
อะไร
ของฝากกำแพงเพชรเป็นไงไม่ใช่มีแค่กล้วยไข่นะครับส้นตีนก็มีเหมือนกัน
เฮ้ย
เอาอะ
เมียกูก็กำแพงเพชรกูแดกของเมียกูแล้วเขาบอก
เอาอะของฝากกำแพงเพชรอะ
เฮ้ยโอ้ยเก๋าเก๋าจัด
ไอ้ไง ไอ้ไง
เก๋าจัด
เออ ของฝากกำแพงเพชรไม่ได้มีแค่กล้วยไข่นะครับ บอกเลยเป็นไง
เอ้
ไอ้ยฝากกำแพง
ย
เอ้
โอ้ย
ยเขาลอยมา
โอ้ยโอ้ยเครื่องแรงเครื่องแรง
โอ้ยจะเข่าลอยครับวงใน
เจ๊
โอ้ย
วงในแผลไป
เจ๊เจ๊ เจ๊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 พี่เจ๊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 โต๊ดโต๊ด
กางเกงผมตกแล้วผมกรรมการดึงให้หน่อยครับ
โต๊ดโต๊ด
เออ
โต๊ดโต๊ดเจ็บ
โต๊ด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 
เออระ ระวังดักนักมวยออกเออ
โต๊ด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 ก่อนดึงตูดขึ้นก่อนเออเดี๋ยว
มี
ลองดาก
ตูดออก
เหตุการณ์แล้วนะเคยเกิดขึ้นแล้วนะ
ออกนะครับตอนนี้
ต่อยแล้วดากออกอะ
เคยเคยมีที่ผมก็มี
เออ ระวังระวังอายอายยันรุ่นบวช
เอ้ย
โอ้ย
เอ้
โอ้ย
ยไง
ฝีมือทั้งคู่นะครับ ฝีมือทั้งคู่
เอาต่อยบ้างต่อยบ้างเอ้ยเอ้
อุ้ยโอ้ยหลุดแล้วโดนหลุดแล้วต้องโดนลงโทษอ่าแดงโดนลงโทษอ่า
ยต่อยต่อย เตะแล้วต่อยด้วย ทำไมเริ่มเหม็นแล้ววะเนี่ยอ่ามาทำอะไรไม่ได้ เอ้
เอ้ยแต่ก็พยายามจะทำ
ย
ไม่ยอมแพ้
บอกแล้วดูกางเกงด้วย
สิบวิสุดท้ายเก้า
เอาแล้วต่อยต่อยเลย
แปด เจ็ด
เจ็ด
ต่อย
หก
เออ
ห้า
เออ
สี่สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งโอเค
เออ
เวลาพอดีเวลาพอดี
ลมปุ๊บหมดเวลานะสุดยอดครับผม
เป็นมวยทั้งคู่คู่นี้
ดูแลกันนะครับ
นะ
เดี๋ยวรอรับแป๊บนึงมาถ่ายรูปก่อนยืนตรงกลางยืนเหมือนเดิม
อ่าประชาสัมพันธ์ครับ เด็กชายชื่อโดดอ่าผู้ปกครองตามหานะครับผมอ่าเด็กหาย
ลูก เด็กหายก็
เอ อ
ทำไมบ่อยจังวะ
เด็กหาย
เด็กชายโดด